เป็นไงบ้างครับผมทั้งคู่เลยที่มาร่วมงาน Pride Parade วันนี้ค่ะ
ครับผมเอ่อในนามจิมมี่โอมจากค่ายดูมันดีนะครับ
อืม
วันนี้ก็มาร่วมงาน Pride Parade เอ่อเป็นครั้งแรกในฐานะคู่นะครับ
อืม ครับ อืม
เออก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยที่จะได้แบบเป็นตัวแทนนะครับของของ
ทางดูมันดิแล้วกันใช่ครับ
ดูมันดีด้วยนะครับผมในการที่จะเอ่อเผยแพร่ความหลากหลายทางเพศออกไปในสู่สังคมนะครับผมเป็นตัวแทนที่จะนำเสนอเอ่อสเปกตรัมของความรักนะครับ
อืม อืม
ว่ามันมีมากหน้าหลายตาแล้วก็
มีมากหน้าหลายตา แล้วก็ไม่มี
ใช่ครับ
ไม่มีกรอบเนาะ
ใช่ครับผมไม่มีกรอบ
อืม ใช่ครับ
แล้วคุณจิมมี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อย่ามองช้อนผมอย่างนั้น
<laughs> เอ๊ะทำไมล่ะ
<chuckles> ครับ ก็จริง ๆ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ว่าได้มาร่วมขบวนพาเหรดที่จริง ๆ เราเห็นมาหลาย ๆ ปีแล้วแหละ อันนี้เป็นโอกาสแรก เป็นเพิ่งมีโอกาสได้มาร่วมงาน ก็
ครับผม
ผมรู้สึกว่าคนเยอะมากเลย แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเราเหมือนพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันอะในการที่จะมาอยู่ที่งานเนี้ยครับ แล้วก็ทุกคนดูแบบว่า
อืม
ดูพร้อมเปิดรับความแตกต่าง แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นตัวเองจริง ๆอะครับ วันนี้ดูจากสภาพงานแล้ววันนี้น่าจะสนุกเหมือนกันครับผมอืม
ครับผม
เราเตรียมตัวกันบ้างด้วยความเป็นครั้งแรกของของเราทั้งคู่ด้วยเลยในการเดินขบวนเตรียมตัวแบบหนักหนาครับ
ครับอืม โอ้ยผมว่าผมเตรียมตัวง่ายมากกับงานนี้ ก็คือการเป็นตัวเองครับ ใช่ไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ครับผม
สุดท้ายแล้วงานนี้อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเอง
ครับ
แบบว่าด้วยด้วยความสะดวกสบายของตัวเองอะครับ แล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้ว่างานเนี้ยจะเชิดชูความเป็นตัวเองของแต่ละคนได้ขนาดไหนเหมือนกัน
อืม <chuckles>
ผมก็เลยเป็นตัวเองมาจริง ๆ ครับ อืม
อันนี้มาเป็นตัวเองนะครับผม
ใช่ครับ
ก็สำสำหรับโอมเตรียมตัวโอมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับรู้สึกว่าแค่มาเป็นตัวเอง
อืม
ได้เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นตัวเอง แล้วก็เป็นตัวเองให้ดีที่สุดแค่นี้ก็พอแล้วครับอ่ะแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นเป็นการมา Pride ครั้งที่สองของโอมแล้วนะครับผม
อืม
เออเมื่อสองปีที่แล้วโอมก็มางาน Pride ที่นี่เหมือนกัน
อืม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมาเองแบบไม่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 ได้มาแบบ
มาร่วมงานเลย
เออแต่ว่าแต่ว่าวันเนี้ยเขาได้รับเรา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 ได้รับเชิญมา
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
คอนเซปต์ชุดของทั้งคู่หน่อยดีกว่าวันนี้แต่งมาเป็นยังไงบ้างคะ
อา
เออ
ผมว่าคอนเซปต์ชุดเรานี่ก็ ผม ผมรู้สึกว่าพอพูดถึงงาน Pride สำหรับตัวเองนะ เรารู้สึกว่ามันมีความ colorful อะ
ครับ
มัน มันมีความแบบว่าสีต้องจัดจ้านนิดนึง เพื่อแบบว่า แล้วก็มีหลากหลายสีเพื่อ เพื่อโชว์ด้านของความที่ว่าเหมือนความรักมีหลายสี มีหลาย มีหลาย ๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องมาจำกัดตัวเองว่าวันนี้เราแต่งสีนี้
อ่า
แล้วนี้วันนี้เราแต่งสีนี้เนาะ เราก็เหมือนมีความ colorful กับตัวเองนิดนึง เปิดรับความอิสระนะครับ อืม
ครับผม
ก็คือ colorful มาเลยทั้งคู่
colorful สุดๆเลยครับ
สุดๆเลยครับผมตั้งแต่หัวจรด
ลวดลายแตกต่างมาก
เออชอบมาก
เท้า
ชอบกางเกงเธอมากเลย
เรียกได้ว่า
เอ้
อะ
<chuckles> กางเกงผมเหรอ
ย
ใช
เขาชอบกาง่ เกงเราแล้วเราชอบอะไรในตัวเขาบ้ ค่ะ
อ่าชอบ
ชอบคนใส่ไม่ได้นะ
<laughs> ก็ก็ชอบชอบทั้งตัวครับ
เออ
ครับผม
อ่ะฝากฝากงานวันนี้หน่อยดีกว่าค่ะสุดท้ายแล้ว
ครับผม
อืม
ก็ในฐานะเอ่อพวกเรานะครับจิมมี่โอมก็อยากจะขอฝากงาน Pride Parade ค้างสิครับ
โอเค
สวัสดีครับเอกกันอีกรอบนะ ก็พวกเราจิมมี่โอมนะครับอยากจะขอฝากงาน Pride Parade ปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ด้วยนะครับ
อืม
เอ่ออย่าลืมมาติดตามบรรยากาศกันนะครับ
สำหรับเราสองคนเนาะตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้น
ครับผม อ๋อใช่ครับ
ครับอืม
เมื่อวานก่อนก่อนหน้านี้ก็คือแบบ love scene แบบฮอตมากใน
อ๋อ
อ
เหรือครับ
ม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้ติดตาม
<laughs> อืม พี่จิมมี่ก่อนแล้วกัน
ในในส่วนของอีพีแป
<laughs> ว่าแล้ว
<laughs> อ่าในส่วนของอี
ดนะมันเป็นยังไงบ้าง
พี แปดใช่ไหม
โอ้โหนี่คือแบบว่าเราเจาะจง อี พี มาเลย
เอาทีละ อี พี
ได้เลยครับ
โอเคครับได้
เอาทีละ อี พี เนาะก็สุดท้ายแล้วผมว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในบางอย่างนิดนึงนะครับในในในโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนของเราก็พูดตรงๆแล้วกันนะครับ
อืม
ก็จริงๆแล้ว เรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานนั้นออกไปเรารู้สึกว่ามันคือการแสดงที่ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้ว่าจะได้เจอ เจอการทำงานแบบนี้อีกไหมและได้บทนี้อีกไหมใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ทำเนาะแล้วก็เสียงตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างดีดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เราเข้าใจทุกอย่างเลยครับ <laughs> ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตามบทเลยครับอืมเราก็ตามที่ว่าตัวละครเนี่ยเขา
อ่า ครับผม เออ
เขาเติบโตมายังไงมันมี background ของมันมีการเติบโตของตัวละครในทุกๆซีนอยู่แล้วแล้วซีนนั้นก็เป็นซีนสำคัญที่จะทำให้ตัวละครได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับผมสำสำหรับโอมก็เอาจริงๆโอมโอมชอบนะแล้วก็แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เล่นซีนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยได้
ชอบใช่ไหม ใช่
เอ่อนำเสนอ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์ของความรักที่ ของความรักที่ อาจจะไม่ได้แบบเป็นเป็นที่นิยมในชีวิตปกติก็คือแบบบี
อืม
ดี เอส เอ็ม ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเอ่อไลฟ์สไตล์แบบ บี ดี เอส เอ็ม เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับสังคมไทย
อืมอืมอืม
แบบใหม่มากๆเลยแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
ผมคิดว่า จริงๆแล้วอะไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ปกติมาก
อืม
ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอสิ่งนี้ครับผม
ครับ
ความรู้สึกใน อี พี แปดกับส่ง อี พี เก้าพอเป็น อี พี เก้าก็คือมันก็เปลี่ยน mood เป็นอีกแบบนึงเลยเมื่อคืนก็คือแบบ
อ๋อ
ใช่ ก็ผมว่ามันก็ เป็นปกติของของของเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับว่ามันก็จะมันก็จะมีหลาย หลายอารมณ์นะครับผมก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เชิดชูว่า อี พี นี้จะรู้สึกยังไงหรือว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายมันก็ดำเนินตาม ตามสิ่งที่ตัวละครเจอเจอแล้วก็คุณผู้ชมได้รู้สึกอะไรกับตัวละครนั้นดีมากกว่าครับอืม
ครับผม
แฟนๆบอกว่าแบบ คุณรามินเริ่มห่วงละ
<chuckles>
<laughs>
ครับ มันก็
เหรอ
มันก็น่าจะมาจาก อี พี แปด นั่นแหละที่
เอาจริง
ที่เติบโตขึ้นมาความความสัมพันธ์เราเนาะ
ๆเอาจริงๆ
อืม
เอาจริงๆผมว่าเขาห่วงมาตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะครับผม
แต่
เออเขา
เพิ่งมา เรียกว่าได้ว่าเพิ่งมาแบบว่า อะไรอะ แสดงออกแล้วกัน เราซึนมานิดนึง
เหรอ
ด้วยความ
อืม
เรารู้สึกว่าน่าจะใช้ความรุนแรงน้อยลงมั้ง จากที่เราโดนปลูกฝังมาจากพ่อเนาะ เออ ตัวรามินเขาก็จะ
ครับผม เออ
ก็จะมีความแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นครับ แล้วก็ทนุถนอมเขามากขึ้นอืม
ครับผม
ในตอนที่เหลือนี่มันจะหวานเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
โห
อุ๊ยอันนี้เราพูดได้หรือเปล่าเนี่ย
พอจะ spoil ได้ไหม
ไม่กล้าพูดเลยครับ
ไม่อยาก spoil แต่พี่พี่อยากรู้ใช่ไหม
นิดนึง
<chuckles>
อืมก็อาจจะข่มขึ้นหรือว่าข่มน้อยลงก็ได้นะครับ
ให้แฟนๆคอยติดตาม
ผมขึ้น
ใช่ก็
อืม
อยากให้ติดตามกันเองมากกว่า
ผม ครับ
ช่วงนี้สองคนก็คือออกงานพร้อมกันอยู่พอดีถูกไหมคะมีงานแบบ
บ่อยมาก
ใช่ครับใช่ครับ
คู่กันอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยดูแลสุขภาพยังไง
ครับผม โอ้
โอ้โฮ ขอบคุณที่ถามครับ
ถ้าเป็นพี่ ถ้าเป็นพี่จิมมี่ก็ไปฟิตเนสทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมส่วนผมเนี่ยก็
ครับ โอ๊ยคุณก็แข็งแรง คุณอุ้มผมได้เลยนะ
<laughs>
โอม น้องโอมอุ้มผมได้นานอยู่ แข็งแรงเหมือนกัน
แต่ว่าแขนล้าเลยนะ
เออ แต่ว่าเสร็จปุ๊บเขาบ่นเขาปวดแขนมากเลย
อืมนะครับ
ก็จริงๆอยากฝากให้น้องโอมก็คือนอนเป็นเวลา
คุณด้วยพวกเราทั้งสองคนเลยนะครับก็เอาจริงๆงานก็ยังก็ก็ก็ยังมีเวลานอนอยู่นะครับแต่ว่าเวลานอนของพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
<laughs> อืม อืม อืม
จะอยู่ใน time zone อื่นมากกว่า
โอมเนี่ยแหละ โอมชอบนอนเวลาตอนเช้า
น้อยลงแล้ว
น้อยลงแล้วใช่ไหมดีครับดีแล้วครับ
น้อยลงแล้ว
โซนยุโรปใช่ไหม
ก็คืออันนี้ก็คือห่วงกันใช่ไหมคะต่างคนต่างห่วงกันใช่ไหม
อเมริกาเลยครับผม อะไรนะครับ
อันนี้คือต่างคนต่างห่วงกัน
เป็นห่วงแล้วกันครับ เป็นห่วง
เป็นห่วงครับผมเป็น
เดี๋ยวกลัวจะทำตื่นมาทำงานไม่ไหวครับ
<laughs> เดี๋ยวหลับเกินอีก
เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวหลับครับ
โอเคค่ะ
โอเคเขาฝากติดตามผลงาน
สุดท้ายเลยผลงานเรามีอะไรบ้าง
ครับก็ตอนนี้นะครับ ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมกำลัง on air อยู่ เมื่อวานก็เป็นตอนที่ เก้า นะครับผม แล้วก็มี สิบสี่ ตอนด้วยกันนะครับก็ยังไง
เหลืออีกห้าตอนแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดจริงๆ แล้วก็ทุกทีมงานทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเหมือนยกระดับอะไรสักอย่างขึ้นไปจากซีรีส์นี้ ทุกคนตั้งตั้งใจทำงานออกมาให้ดีมากครับ
ยก
เป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามันเรามาดูเองเราเราเรายังรู้สึกเลยว่ามันดีทั้ง costume ดีทั้ง production การแสดงเราก็พยายามยกระดับออกมาให้ดีที่สุดครับอืม
อ่า อืมครับผมก็เรียกได้ว่ายิ่งตอนดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เนื้อเรื่องก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะกล้องสีแดงนะ
ครับผม
สาม
ครับ
ทุกอย่างเลย
เดี๋ยว